นี้ลูกต้องไปปฏิบัติธรรม กรรมฐานเจ้าค่ะวันที่ 3 ถึง7กรรมฐานออนไลน์ของมหาลัยเจ้าค่ะ
เอาเลยงั้น เอาเลย
ที่จะครบหลักสูตร
เดี๋ยวนี้นี่โอ้โ
อ๋อ
ก็จะมาหาหลวงปู่อีกทีหนึ่งวันที่8นะเจ้าค่ะ
ห เอา
อ๋อ
กรรมฐานออนไลน์นี่คือต้องมานั่งสมาธิหรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะต้องมา
นั่งสมาธิหน้าจอด้วยเหรอ
เหรอ
ตื่น ตี 5สวดมนต์เจ้าค่ะหลวงปู่แล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิ
สวดมนต์อยู่หน้าจอเนี่ยนะ
โอ้โห
โอ้ยอย่างนี้เราก็อัดวิดีโอไว้แล้วก็เปิด
เอาภาพ
ตลกดี
เอาภาพมาแชร์
มัน
คนที่ต้องอาศัยบางทีก็ต้องให้เขา
ยุคนี้เนาะ จำเป็น
บางคนจำเป็นต้องอาศัยเขายังต้องจำเป็นว่าไป
นะแต่เรานั่งเป็นเราก็นั่งเตวิโชได้
คนที่รู้แล้วชัดเจนแล้วคนไม่ต้องเป็นปัญหา
แล้วก็นั่งคุยกันเฉย
คนที่มันไม่ได้มันไม่ได้จริงมันต้องทำมันต้องอาศัย
ครับ
เราต้องนั่งทำต้องนั่งทำ
ก็พ่อครูก็เคยสอนว่าให้นั่งทำเตวิโชได้
ถ้าเขาไม่นั่งทำเขาไม่มีเนี่ยไม่มีเครื่องพวกนี้ช่วย มันไปไม่ออกมันไปไม่ได้ มันต้องอาศัยกันคู่จะว่ามันเดียวเดียวจริงๆมันไม่มีอ่ะ ต้องอาศัยกัน
ตอนไปเรียนนะเจ้าค่ะหลวงปู่มีวิชาหนึ่งนะเจ้าค่ะวิชาความสำคัญทางพุทธศาสนาค่ะอาจารย์ท่านถามว่าคุณรู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าตอนที่ตรัสรู้เสร็จแล้วน่ะท่านกลับกรุงกบิลพัสเมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแล้วก็ถามอะไรหลายๆหลายๆอย่างที่เป็นข้อรายละเอียดแล้วท่านก็ตอบว่าคุณน่ะมาเรียนโททางพระพุทธศาสนาน่ะคุณไม่รู้เรื่องพวกนี้ไม่ได้นะพวกหนูก็นั่งยิ้มเจ้าค่ะหลวงปู่
เออ เออ อืม เราต้องรู้ตามเขาอะ
เหมือนเป็นโอกาสที่ให้มาเรียนจากหลวงปู่ด้วยแล้วก็เรียนข้างนอกด้วยว่าเขาต้องการรู้อะไรเจ้าค่ะแล้วอาจารย์ท่านก็พูดดีนะนะคะว่า เรามารู้เราต้องรู้ให้รอบเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่มาถามเราอะถ้าเราตอบไม่ได้มันจะขาดความน่าเชื่อถือเจ้าค่ะ
ด้านภาษาของอาจารย์พูด แต่ที่จริงเนี่ยเราจะสอบให้ได้เรารู้ว่าอาจารย์รู้แค่ไหนแล้วเอาให้ตรงอาจารย์ จะต้องการรู้จบตรงนั้นน่ะ ได้คะแนนเลย
ได้คะแนนเลย
อืมอืม
แล้วก็ได้จบ
รู้ไตอาจารย์
อืม
เสร็จแล้วทีหลังค่อยมาสอนอาจารย์ทีหลัง
แล้วค่อยมาเออ
เอาจริง
เออแล้วต่อยอด
ต้องมาต่อยอด ถ้าไม่เช่นนั้นมันไม่เจริญหรอก
อืม
เรียกว่าอภิชาตบุตรจะต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
อภิชาตบุตร ต้องเจริญกับพ่อ
แต่ตอนนี้ต้อง ให้ได้แค่พ่อก่อน
ตอนแรกก็ต้องการงั้นก่อน
อืม
ถึงมันก็เป็นธรรมชาติ
อืม
เป็นแต่เพียงว่าผู้ที่เป็นลูกที่เจริญกับพ่อแล้วนั่นแหละเป็นผู้ที่ ไม่หลงไม่หยิ่งพยอง เราต้องยอมรับว่าเราเจริญกับพ่อนะถูกแล้วแต่เราอย่าไปข่มพ่อเราต้องยกพ่อไว้ แต่ยังให้พ่อหลงตัวอีก อย่าให้พ่อหลงตัวว่าจริงๆแล้วมันมีสาระแท้ ก็ต้องให้พ่อรู้สาระแท้ กับฐานะเทียม ฐานะนี่มันเป็นของเทียมสาระแท้เป็นของแท้ก็ต้องรู้ ฐานะก็คือฐานอาศัย ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่
อืม
และในตัวฐานะยังมี ความ ไม่เป็นตัวตนหรอกมันไม่มีอะไร ฐานะคือศูนย์ ฐานะคือ1 2 3มันใช่ไหม1 2 3 0 1 2
อืม
0 1 2พอเราพูดว่า0 1 2เข้าใจพอ1 2 3มัน ออกนอกไปเป็น4แล้ว ถ้า0 1 2มันจะอยู่ในเสาใน cyclic order
สมัยผมไปเรียน อาจารย์ก็ คือเรียนป.โทนี่เขาใช้ สนทนากันนะ คุยวิเคราะห์กันไปเลย อาจารย์ว่าไอ้พวกนี้ คือว่ากระทบนะ <laughs> พวกนี้ ชอบเอาหัวเดินต่างตีน <laughs> ความคิดความอ่านความประพฤติมันต่างกันนะทวนกระแสไม่ได้
พูดยังไงก็ถูก ความเกิดคือความไม่จบ ความจบคือความไม่เกิด พอมีอะไรก้าวหน้าขึ้นมามันก็ไม่จบ เมื่อคุณจบคุณก็ไม่เกิดก็สุดแล้วก็จบ สันตติอุปจยะ กับ
ชรตา
ชรตา